Wacom One นะครับ เป็นไซส์ S นะครับ ไซส์เล็กเป็นไซส์ที่พกพาได้เนี่ยปากกาเบามากโคตรเบาปากกานี่น่าจะหนักไม่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัมอ่ะนะวางได้สังงานเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะมีพื้นที่อยู่นิดนึง นะครับถ้าเราเอา pure บลูทูธน่ะน่าจะไม่มีคู่แข่งเลย ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม สวัสดีครับพวกครูออมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูออมมีสินค้าที่ได้รับสปอนเซอร์นะครับ จากตัว Wacom เลยนะครับ จาก Wacom เลยนะครับ มารีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งครูออมเป็นคน request ทาง Wacom เองนะครับ นั่นก็คือ Wacom One นะครับ เป็นไซส์ S นะครับทำไมล่ะทำไมถึงอยากรีวิวตัวนี้ ไซส์เล็กเป็นไซส์ที่พกพาได้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าข้างในนี้เป็นยังไงกันนะครับ กล่องประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ ตัวนี้ราคา สองพันสองร้อยสิบ นะครับอ่ามาดูมาดูกันต่อนั่นนะครับ สองพันสองร้อยสิบ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นของ Wacom One นะครับ จะเป็นวัสดุประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี Wacom Pen นะครับ เป็น Wacom One Standard นะครับ ก็ได้มาปากกานะ จะมีสาย ยู เอส บี C คู่นะครับ เป็น C คู่แบบนี้นะครับ มีไส้สำรองนะครับ ไส้สำรอง spoil เลยมีสิบอัน โอเค มีกล่องมีแค่นี้นะ ดูสิ ปึ๊บน่ารักน่ารักมากน่ารัก ก็คือไซส์เล็กมากนะฟรีดูมือดูมือครูออม อันเท่ามือ เห็นไหมเบาวิวเลย เบามากนะ เบามากๆ โอเค เดี๋ยวเราพูดถึงสเปคของน้องก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ S นะครับ ขนาดจะอยู่ที่กว้างในสิบเก้าแหละ ตีสิบเก้าแหละ สิบเก้า สูงสิบสี่ ความหนา ศูนย์จุดสาม นิ้วนะครับ นี่ที่ทำงานก็แทบเต็มเลย เต็มแผ่นเลยนะครับ เต็ม น้ำหนัก สองร้อย กรัม เบามาก เป็นอะไรที่เบาพกได้ สายเนี่ย เออ เอานี้เข้านะครับ อันนี้เออ Wacom ครับ เนี่ย ผมอยากได้สายอย่างเงี้ยของ Wacom One นะครับ Wacom One สิบสองครับ อย่างเงี้ย หัวอย่างเงี้ย เออ เอียงเงี้ย เออ เงี้ย เออ เงี้ย คุณผมอยากได้อย่างเงี้ยครับ ก็เห็นว่ามันบอกเขาบอกว่าเนี่ยทำงานได้ สิบห้า ชั่วโมงต่อเนื่อง อย่างน้อยเลยนะ คือนี่คืออย่างน้อยนะ ชาร์จสามชั่วโมงนะ ก็ชาร์จอย่างเนี้ย อย่างเงี้ย เมียปากกาเบามาก โคตรเบา ปากกานี่น่าจะหนักไม่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัมอ่ะนะ ใช้กับพวก Galaxy ได้นะ Galaxy Note อะไรเงี้ย เพราะเป็น Wacom อี เอ็ม อาร์ เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ ก็แรงกด สี่พันเก้าสิบหก ระดับ การเอียงองศาอย่างงี้ หมายถึงเอียงเงี้ย อย่างเงี้ย หกสิบ องศา เอียงเงี้ย เอียงได้ หกสิบ องศาใช้งานได้ต่อนะครับ แล้วก็ความละเอียดปากกา สองพันห้าร้อยสี่สิบ แอล พี ไอ อ่า ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะ ไม่เหมือน Apple Pencil นี่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ ไอตัวนี้เป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ใช้กับ Windows สิบ ขึ้นไป Mac โอ เอส ต้อง สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ Android แปด ขึ้นไป โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวก็ถอดทดสอบตัวนี้นะครับ เสียบกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra ของออมนะ ด้วยการเสียบผ่าน connector ก่อน นี่ เปิด Wacom Center นะครับ ซึ่งต้องโหลด Wacom Center มาก่อนนะครับ นี่โอเคปุ๊บใช้งานได้แล้วนี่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 ดูดิ ดูดิ เห็นไหมมันจะกลายเป็นเมาส์เว้ยอ่าบอกไว้ก่อนนะ ใครใช้ iPhone นะครับ ใครใช้พวก iPad มันไม่มี Wacom Center นะ นี่ Wacom Center หน้าตาแอปนี้นะครับ ถ้าเป็นของ iPad จะมีแค่ไอ้สามแอปเนี้ยก็คือ Wacom Note Wacom Paper Bamboo Paper แล้วก็ Wacom Inkscape App พอเสร็จแล้วเปิดมาเลยนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ตัว One มันรู้เลยนะว่า S นะครับ ยังไม่ได้ใช้บลูทูธนะ มันจะมีให้เลือก Connect ผ่าน ยู เอส บี ซี นะครับ หรือ Connect ผ่านบลูทูธนะครับ เอา ยู เอส บี ซี ก่อน ทีเนี้ยมันจะมีให้เลือกเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ครับ ดูดีๆนะครับ มีให้เลือกนะสองแบบก็คือมันจะตีว่าทั้งจอเนี่ยคือมือถือ ซึ่งไม่ work นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ work แนะนำให้ใช้อันที่สองนะครับ อันที่สองเราก็เลือกไปเลยว่าจะเอาซีกไหน เอาเอาซีกซ้ายนะ ซีกซ้ายนะครับ มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นไร ก็เวลาวาดก็ touch ไม่ได้นะครับ ก็อย่างนี้เหมือนเดิม ข้อเสียข้อหนึ่งคือเวลาเนี่ยมันยกปากกาไม่ได้ระหว่างระหว่าง touch ถ้า touch ได้จะดีมาก จะได้ทำตรงนี้ได้ แต่ว่าโอเคเนี่ยโอเคตรงนี้ latency น้อยมาก ไม่มีเลยดีกว่า เรียกว่าไม่มี latency โอเค เวลาเสียบต่อมือถือประมาณนี้ การใช้บลูทูธนะครับ ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นนะ มันจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับ แต่ปุ่มบลูทูธอยู่นี่จำไม่ได้ครับ ปุ่มบลูทูธอยู่อยู่ตรงนี้ด้านซ้ายนะให้กดค้างนะครับปึ๊บ กดค้างเนี่ยมันจะมีไฟแสดงสถานะมาเห็นไหมถ้าเกิดไม่เคย connect ให้เรากดตรงนี้ กดปุ๊บ แล้วเราก็กด connect ทำครั้งเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเชื่อมตลอดเลยนะครับ เนี่ย connect ปึ๊บ ก็คือถ้าจะเชื่อมบลูทูธให้ถอดอันนี้ออกก่อน ให้ถอดสายออกก่อนนะครับ แล้วดู workspace ในการทำงานนะครับ แนะนำเลยแนะนำนะ ใครถนัดมือขวานะครับ ให้ทำแบบนี้ ให้เราตั้งไอ้ตรงนี้ครับ ไว้ทางขวาอย่างนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายคือไอ้ตรงที่ทันจะเป็นด้านขวาแทนละเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านขวา เราให้วางมือถือไว้แบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลย แอปที่ใช้ก็แนะนำที่ใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ibisPaint ง่ายสุดในสามโลกนะครับ นี่ทำงานจริงกันแบบนี้นะ ก็คือเราจะวาดด้านขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็มือซ้ายนี่ก็ทำทำทำหน้าที่แบบนี้เลยเป็นเป็นเหมือนกดคีย์ลัดอะมือซ้ายนะ เน้นเน้นเลยนะว่าต้องปรับตัว แต่ปรับตัวได้จะดีกว่าเอานิ้ววาดนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือมือมันไม่บังไงอย่างเงี้ย มือมันไม่บังนะครับ เนี่ยเราอยู่เนี่ย มันจะเราจะเห็นภาพรวมตลอดเวลา ข้อดีคือเห็น overall อีกอย่างหนึ่งนะที่ อยากให้มีคือ touch มัน touch ไม่ได้ ถ้า touch ได้นะ โอ้โห จบเลยเนี่ย มาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะเกี่ยวกับทิปการใช้พกเมาส์ปากกานะ เวลาเราเก็บใช้นะครับ แนะนำเลยนะ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่กล่อง เห็นนักเรียนหลายคนนะชอบเอาใส่กล่องนะ ใส่กล่องแล้วก็ใส่ไว้ในเขาเรียกอะไรไว้ในกระเป๋านะครับ ข้อเสียของการใส่กล่องไว้ในกระเป๋านั่นคือเวลาเราหยิบขึ้นมาใช้อ่ะมันจะมันจะรู้สึกความรู้สึกของมนุษย์นะ มันมันไม่เรียบง่าย มันจะรู้สึกไม่ค่อยอยากจะหยิบขึ้นมาใช้ ถ้าจะใช้จริงๆ แนะนำแค่นี้พอครับ ก็คืออย่างเงี้ย พันอย่างนี้เลย นี่เลยอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่กระเป๋าเลยครูออมทำมาเป็นยี่สิบปีแล้ว <laughs> ทำอย่างนี้มาไม่เคยพังนะครับไม่เคยพัง นะครับเพราะว่าสายเราดูลักษณะสายมันเป็นอย่างนี้คือถ้าเกิดตัว Wacom One by Wacom รุ่นแรกอันนั้นอ่ะ แนะนำให้ดึงสายออกเพราะว่าสายมันมันตรงมาทื่อๆนึกออกไหม เออมันนั้นไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าสายอาจจะหักได้นะแต่อย่างเงี้ยไม่หัก เดี๋ยวคราวนี้ใช้เป็นโปรแกรมตัวแอปพลิเคชัน Clipstudio นะครับถ้าเกิดเราใช้ Clipstudio วาดรูปแบบจริงจังเลยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ว่าจะเนื่องจากตอนนี้ที่รีวิวนะครับเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับอยู่ใกล้ๆฮาโลวีนเราจะวาดเป็นฮาโลวีนจิบิ เนี่ย ถ้าไม่ถ้าปัญหานี้ไม่มีนี่จะดีกว่านี้นะครับ ปัญหาแบบเนี้ยเส้นช่วงนี้นี่นี่มันมันทำให้เกิดเกิดความรู้สึก <laughs> วาดยาก <laughs> ทำไมมัน มันยากยากขึ้นนะ ไหนลองเสียบสายดู วอร์มลองเปลี่ยนเป็นเสียบสายนะครับเนี่ยเสียบตัว ยู เอส บี นะ ดูดิว่ามันจะหายไหม ก็ยังมีอยู่แฮะ แต่นี่ไม่ได้มาจากสัญญาณบลูทูธเนี่ยแสดงว่าเป็นที่ตัวฮาร์ดแวร์เลยบอกเลยว่าเสียอรรถรสในการวาดรุนแรงมากนะครับเนี่ยอาจจะเทียบเลยเนี่ยเนี่ยมันเห็นมันไม่กระตุกเห็นไหมครับ นอกนั้นไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับใช้ได้ดีนะ เราจะเอาใส่กระเป๋านะอันนี้กระเป๋าที่เพิ่งซื้อมาไม่นานมานี้นะครับกระเป๋าเนี้ยก็พกพาตลอดเวลานะตัวนี้มันเล็กมากเลยนะดังนั้นใส่กระเป๋าได้โคตรง่ายเลยครับเนี่ยเสียบเนี่ยเสียบอย่างนี้ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เหมาะนะสำหรับคนที่ใช้มือถือแล้วก็จะเอานี้ไปใช้งานด้วยนะครับ เนี่ยใส่กระเป๋าปุ๊บเนี่ย ไม่รู้สึกเลยนะมันเบามากนะมันเบามันหนักแค่สองร้อยกรัมเองมันเอามือถือใส่เข้าไป อันนี้คือเดินทางมาที่สยามสแควร์วันนะแถวๆพารากอน นะก็คือสยามนั่นแหละ นะครับ เสียงดังหน่อยนะครับก็นี่ไง กระเป๋ามานั่งนี้ได้เลยเนี่ยนั่งแบบตรงไหนก็ได้นะครับจริงๆจะนั่งในร้านอาหารก็ได้แต่อยากโชว์ว่ามันนั่งตรงไหนก็ได้ครับ นี่แล้วก็แบกเจ้านี้มานะครับ นี่ แบกเจ้านี้มาเหมือนกับว่ามันอันอันเล็กนิดเดียวความรู้สึกว่าเออมันเบามากเลยนะ แค่โชว์ให้ดูเนาะ สมมติว่าจะวาดรูปก็สามารถที่จะแบบ จะวาดตรงไหนก็ได้ สมมติว่าตอนไม่ใช้แล้วก็ ปิดอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็เก็บได้เลย พกพาได้สะดวกมาก สรุปอันนี้สรุปเรื่องของเฉพาะมือถือนะ บอกได้ว่า ไม่ work ไม่ work เท่าไหร่ ปรับตัวยากนะครับ นี่ขนาดปกติครัวเป็นคนใช้ เมาส์ปากกาอย่างนี้อยู่นะ อย่างเงี้ยเมาส์ปากกาประเภทนี้อยู่แล้ว ใช้มาเป็น ยี่สิบ ปีเลยอะ ยังรู้สึกว่าปรับตัว มันยังต้องปรับตัวเยอะนะ ตรงนี้อยากจะให้ทาง Wacom ไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเฉพาะเครื่องเครื่องนี้ผมไม่รู้นะ มันอย่างเช่นเวลาวาดเราเส้นมันเส้นมันกระตุกนะ อันนี้โคตรสำคัญเลย อันนี้อยากให้ลอง test หลาย ๆ เครื่องนะ อยากให้ทาง Wacom ลองลอง คิว ซี ดูว่าเออมันมันเป็นอย่างนี้ทุกเครื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็สรุปก็คือเรื่องของการใช้บนมือถือไม่ work นะครับนี่เลยนะครับ ปัญหาปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ อันนี้พูดเป็นข้อจุดสังเกตตั้งแต่ก่อนจะใช้บนคอมเลยคือ เจ้าเนี่ยเห็นไหมมันเป็น ยู เอส บี C ครับ สองหัวเลยคอมพิวเตอร์คอมไม่มีไม่มีพอร์ต ยู เอส บี C นะครับ เราต้องหา dongle dongle มาแปลงนะ ดังนั้นก็จะ test นะครับ ผ่านบลูทูธอย่างเดียวแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้นะ ทาง Wacom อยากให้ แถมหัวแปลง <laughs> หัวแปลงไอ้เนี่ย ยู เอส บี Type A ให้หน่อยนะครับทางทีมงานขึ้นรูปนะ ถ้าเกิดทาง Wacom ไม่ ทำไม่เอาหัวแปลงแถมมานะนะครับ แนะนำให้ มีสายเงี้ยเราปลายเป็น ยู เอส บี A ให้ดู workspace การทำงานของตัวคอมนะครับ ทีเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าอะไรป่ะ มันอยู่ที่ว่าเนี่ยเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ พื้นที่ของผมมีอยู่แค่นี้ นะ แค่นี้จริงๆเพราะว่าเราวางหมดแล้ว แต่ไอตัวนี้นี่นะครับ มัน สามารถวางได้ตรงนี้ครับนี่ วางได้สังงานเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ มีพื้นที่อยู่นิดนึง ความที่มันตัวเล็ก น้องตัวเล็กนะ สามารถใช้ได้เห็นป่ะ ก่อนจะใช้งานนะครับ ก็เราจะต้องลง driver Wacom ก่อนนะครับ Wacom driver อย่างนี้นะ search Wacom driver จะเจอตัวนี้ตัวนี้นะ ให้เราเลือกเลยครับตัวนี้เลย ถ้าเราถ้าเราใช้ Windows นะก็ใช้ตัวนี้ นะครับ ใช้ Mac ก็ใช้ตัวนี้ โอเคนะ โหลดล่าสุดมานะครับสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็อัปเดตได้นะ อัปเดตใน Wacom Center ได้ หลังจากที่โหลดมาแล้วนะนะครับ เราจะกดตรงตรงบลูทูธกดบลูทูธขึ้นมานะครับ แล้วก็ add เนี่ย add บลูทูธขึ้นมา โอเค เราจะได้หน้าต่างนี้ออกมานะครับ หน้าต่างนี้กด add add driver ไปปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ค้างเนี่ยให้มันขึ้นสีฟ้าเนี่ยให้มันหาสัญญาณแล้วเราก็กด เนี่ย add Bluetooth ไปสำหรับ Windows นะครับปึ๊บให้ดูจ่าๆเลยนะ มันจะขึ้นเนี่ยจะขึ้นแบบนี้ Wacom One Pen Tablet Small อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปปึ๊บเสร็จแล้วตอนที่ install เสร็จเนี่ย ดาวน์โหลดแล้ว install เสร็จนะครับ เราก็มันจะขึ้นไอ้ Wacom ใครไม่ขึ้นก็แสดงว่าเวอร์ชันไม่ใหม่ล่าสุดนะ เพราะว่าตอนแรกครูออมมันไม่ขึ้น อันนี้ใช้โหมดเป็นบลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธโคตรดีตรงไหนป่ะ ถ้าเป็นเวอร์ถ้าเป็นเวอร์ชันคอมเว้ย กลับได้ก็ได้เนี่ย ได้หมดเลย เจ๋งว่ะกดอย่างเงี้ย อ่ะ เป็น confirm ปุ๊บ เวลาใช้ cursor เนี่ยมันก็จะเป็นแนวนี้แทน ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าแนวตั้งแทนอ่ะ เหมาะเหมาะกับเวลาแบบอยากจะวาดแนวตั้งอ่ะ ขึ้นอยู่กับจอด้วย บางคนใช้จอแนวตั้งนะ แต่ทำไมมือถือมันไม่ทำวะ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าตอนออกคลิปไปอาจจะทำแล้วก็ได้นะ เราจะ mapping นะ mapping จอนะครับรวมจะ mapping ให้มันใช้เฉพาะบนอันนี้เท่านั้น กดตรงนี้นะ select ตรงนี้นี่ตรงนี้เลยนะ แวบ อันนี้จะเอาเป็นจอ Cintiq แล้วกันนะครับ นะถ้าถ้าสมมติเราไม่ทำมันจะไปวิ่งวิ่งไปจอจอซ้ายจอขวาอะไรเงี้ยถ้าใครมีหลายจอนะถ้าใครมีจอเดียวก็ไม่ต้องไม่ต้องทำนะ จะวาดอีกรอบนึงนะบนคอมพิวเตอร์นะครับด้วยการใช้อ่า Wacom One S อ่ะโอเคมาดูกันดีกว่าโปรแกรมนี้ก็จะใช้เป็น Clipstudio นะครับ Clipstudio Paint ขอ test ดีว่ามันมีกระตุกไหมนี่นี่ใช้ผ่านบลูทูธนะครับอันนี้ระบบบลูทูธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาฮะ แสดงว่าเป็นแค่กับมือถือนะครับคอมนี่ถือว่าเยี่ยมเลย จบกันไปแล้วนะกับการรีวิวตัว Wacom One Size S นะครับไซส์เล็กสุดนะน้องเล็กสุดของเราเลยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้จะสรุปนะว่ามันเหมาะกับใครนะครับอย่างแรกเลยนะที่เหมาะนะก็เหมาะกับคนที่ไม่มีเมาส์ปากกาต้องการเมาส์ปากกาแบบเล็กๆนะแล้วก็ต้องการความสามารถของตัวบลูทูธนะครับคนที่สองอาจจะมีเมาส์ปากกาอยู่แล้วมีเงี้ยมีเครื่องใหญ่ๆอย่างครูออมเนี่ยนะครับอยากได้ตัวเล็กๆพกพาก็อันนี้ก็โอเคอยู่สะดวกอยู่นะครับนะครับถ้าเราเอา pure บลูทูธน่ะน่าจะไม่มีคู่แข่งเลย นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้แบบเออบลูทูธใช้แบบพกพาง่ายแล้วก็ชาร์จเวลาแบบเออเวลาที่มันก็ชาร์จทิ้งไว้หรือชาร์จทิ้งไว้ก็ได้แล้วแต่เราเลยเดี๋ยวเราพูดถึงข้อดีนะครับแล้วก็จุดสังเกตนะหรือข้อเสียของมันนะครับข้อดีอย่างแรกก็คือมันเล็กข้อที่สองคือบลูทูธเสถียรเสถียรมาก ตั้งแต่ใช้มาไม่เจอปัญหาเลยไม่เจอปัญหาบลูทูธเลยต่อติดเร็วอะไร perfect เลยนะครับแล้วก็น้ำหนักการกดใช้ได้ใช้ได้เรียกว่าใช้ได้ทำงานทั่วไปทำงาน paint นะทำงานได้ได้แบบก็คือแบบโอเคหมดจดเลยเอออีกข้อดีหนึ่งลืมบอกไปครูออมสามารถวางที่ไหนแทบจะวางที่ไหนก็ได้คือแบบมันมันหา workspace ให้มันง่ายนะพูดง่ายๆจะว่าอย่างนั้นก็เลยก็ดีนะจุดสังเกตบ้างดีกว่าจุดสังเกตนะของมันนะคือข้อเสียของมันนะก็จะมีหนึ่งเลยนะก็คือมือถือนะใครที่หวังจะใช้กับมือถือนะพอใช้จริงก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่สายที่ให้มานะครับมันมันมันเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี นะครับก็ไม่ได้แถมน่าจะไม่ได้แถมตัว Type A นะต้องซื้อเพิ่มใครที่ใช้ Mac ก็โอเคใช้ได้เลยใครที่ใช้แบบพวกโน้ตบุ๊กที่มี ยู เอส บี ซี ก็ใช้ได้เลยเนื่องจากมันขนาดมันเล็กนะเล็กสุดเลยนะน้องเล็กนะมันก็อาจจะไม่เหมาะกับงานที่ paint ละเอียดละเอียดมากๆนะต่อให้ปากกามีความละเอียดสูงก็ตามการวาดเนี่ยการเจาะจงเนื้อหาต้องซูมเยอะหน่อยการที่มีพื้นที่ทำงานเยอะ ความสามารถในการเขียนน่ะเขาเรียกว่ามันจะละเอียดกว่านะครับอ่ะสำหรับคลิปนะครับตัว Wacom One Size S นะครับที่เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็ตัวเล็กสุดเลยนะก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้ครูออมรีวิวแบบไหนหรือว่าจะมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมหน่อยนะครับใครอยากจะเรียนครูออมนะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามา inbox ในเพจ LM-Studio ได้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ